ครับ สวัสดีครับ มาเจอกับน้อง Kenny อีกแล้วนะครับ กับเมนูข้าวผัดสับปะรดครับ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์และกุ้งตัวเล็กๆของน้อง Kenny นะครับ ดูหน้าตาน่าทานไหมครับเพื่อนๆ ครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปดีๆ ทางช่องของน้อง Kenny ด้วยนะครับ Kenny Thai Cooks and Traveler นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ ไปดูขั้นตอนการทำข้าวผัดสับปะรดกันเลยนะครับ ใส่กุ้งตัวเล็กๆน้อยๆของน้อง Kenny นะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับ ขอบคุณมากครับ ครับ เรามาดูขั้นตอนหั่นสับปะรดกันนะครับ พอดีน้อง Kenny จะทำ ข้าวผัดสับปะรดนะครับ ครับ เราจะเมื่อเราหั่นสับปะรดออกแล้วนะครับ หลังจากที่เราผ่าสับปะรดออก แล้วน้อง Kenny ก็จะทำการ เอาไส้ข้างในของสับปะรดออกนะคะเพื่อนๆ ครับ นี่หลังจากน้อง Kenny ทำเอาไส้ข้างในของสับปะรดออกแล้วนะครับ เราจะควนไว้ คว้านออกประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะไปเตรียมสำหรับที่จะใส่ข้าวผัดสับปะรดนะครับ นี่คือเนื้อสับปะรดนะครับ วันนี้ค่อนข้างฉ่ำมากเลยครับ น้อง Kenny จะหั่นนะครับ แล้วเราจะนำลงไปผัดนะครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับเพื่อนๆ ครับ มาดูส่วนผสมในการ ผัดข้าวผัด สับปะรดกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ อันดับแรกนะครับก็จะมีข้าวสวยนะครับ ข้าวหอมมะลิคือหุงไว้นะคะเพื่อนๆ ให้เย็นนะครับ ก่อนนำลงไปผัดข้าวจะได้ไม่แฉะนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมี หอมหัวใหญ่นะครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราคั่วแล้วเรียบร้อยนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือตัวสับปะรดนั่นเองนะครับ เราจะมีต้นหอม และก็จะมีผักชีนะครับสำหรับโรยหน้านะครับ สีจะไม่น่าทานหน่อยนะครับ ผักชีน้อง Kenny ปลูกเอง แล้วก็มีตัวสับปะรดนะครับ ที่น้อง Kenny ใช้หั่นข้างในเรียบร้อยนะครับสำหรับที่จะใส่ สับปะรดข้าวผัดลงไปนะครับ และในส่วนนี้น้อง Kenny ก็จะใส่ ผงเคอรี่นะครับ เพื่อนๆนิดหน่อย ก็มีไข่ไก่นะครับ สำหรับในส่วนของเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมี ผงรสดีนะครับ น้ำตาลทราย กระเทียมกลีบเล็กนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็กุ้งนะครับ น้องเคนนี่มีกุ้ง น้องเคนนี่ได้กุ้งตัวเล็กนะครับ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดสับปะรดกันนะครับ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆ ครับ เรามาเริ่มผัดข้าวผัดสับปะรดกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะใส่น้ำมันลงไปนะครับ เพื่อนๆ รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับ ครับ พอน้ำมันร้อนนะครับ น้องเคนนี่จะใส่กระเทียมเจียวลงไปนะครับ ใส่กระเทียมลงไปนะครับ เพื่อนๆ เจียวให้น้ำมันเขานิดหน่อยนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราจะใส่หอมหัวใหญ่นะครับ ลงไปเลยนะครับ เราจะ ให้หอมหัวใหญ่เขา คนต่อไปเรื่อยๆนะครับ สักพักครับ ครับ พอหอมหัวใหญ่กับกระเทียมที่เราเจียมลงไปนะครับ สักพักหนึ่งเราจะใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยครับ ไข่ไก่สองฟองนะครับ คนให้เขาเข้ากันครับ ผัดต่อไปนะครับ ครับ เราจะผัดให้จน ไข่เขาแห้งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะใส่กุ้งลงไปนะครับเพื่อนๆ เราจะใส่กุ้งลงไปผัดครับ ผัดต่อไปนะครับ เรื่อยๆ ครับ หลังจากกุ้งเริ่มสุกตัวดีนะครับ เริ่มแห้งแล้วนะครับ ต่อไปเราจะใส่ข้าวสวยลงไปนะครับ ข้าวมะลิหุงนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ คนให้เขาเข้ากันนะครับเพื่อนๆ ผัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเม็ดข้าวเขาจะสวยนะครับ จะไม่ติดกัน เพราะว่าน้องเคนนี่ใช้ข้าวเย็นนะครับ พอหุงเสร็จแล้วค้างไว้หนึ่งคืนนะครับ หรือว่าไปแช่แข็งนะครับ ข้าวเขาจะไม่ติดกันนะครับ เป็นเม็ดสวยงามนะครับ สังเกตไหมครับเพื่อนๆ ครับ เราผัดไปเรื่อยๆนะครับ ได้สักพักหนึ่งแล้ว ต่อไปเราจะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปนะครับเพื่อนๆ ที่น้องเคนนี่เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ คนต่อไปครับ
ครับหลังจากที่เราคนผัดต่อไปเรื่อยๆนะครับเราจะเริ่มปรุงรสนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าเนื้อข้าวก็เริ่มอ่า สุกตัวแล้วนะครับเพื่อนๆต้องคนนะครับเพื่อไม่ให้ไหม้นะครับผม ครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะเริ่มปรุงรสนะครับจะใส่ผงรสดีลงไปนะครับน้ำตาลทรายลงไปเลยครับ คนให้เข้าๆกันนะครับ ครับน้อง Kenny จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับเพราะเขาจะต้องออกรสเค็มๆนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเราจะใส่ น้ำมันหอยตบท้ายนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ คนให้เข้ากันครับ ครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นน้อง Kenny ก็จะใส่ ผงกะหรี่นะครับลงไปนิดหน่อย ครับน้อง Kenny จะใส่ผงกะหรี่ลงไปนะคะเพื่อนๆเพื่อเพิ่มสีสันให้เขาสวยงามแล้วแต่ชอบนะคะคนไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะแต่น้อง Kenny จะใส่นะ คนให้ได้สีสันนะครับ ครับเราจะสังเกตเห็นว่า เขาจะดูออกมาสวยงามนะครับหลังจากนั้นสุดท้ายเลยเราจะตบท้ายด้วยสับปะรดนะครับเพราะสับปะรดเราจะใส่ตอนท้ายเพราะว่าถ้าใส่เร็วจะทำให้แฉะนะครับเพื่อนๆ ครับทีนี้เราก็คนต่อไปเลยครับเพื่อนๆ ผัดต่อไปสักพักนะครับ
หลังจากนั้นก็จะใส่ต้นหอมลงไปนะครับ ต้นหอมที่น้อง Kenny หั่นไว้เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับนี่คือหน้าตา ข้าวผัดสับปะรดของน้อง Kenny นะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ครับเดี๋ยวน้อง Kenny จะทำการจัดจานเสิร์ฟเลยนะครับไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ครับนี่คือหน้าตาข้าวผัดสับปะรดนะครับใส่กุ้งตัวเล็กๆของน้อง Kenny นะครับเราไปดูขั้นตอนการจัดจานเสิร์ฟเลยครับ เราตักข้าวสับปะรดลงไปนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับเพื่อนๆว้าวหน้าตาน่าทานมากครับ ครับนี่คือข้าวสับปะรดโรยด้วยใบผักชีนะครับเพื่อนๆ ใส่ต้นหอมลงไป ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ข้าวอบข้าวผัดสับปะรดสไตล์ของน้องเคนนี่นะครับ กลิ่นหอมเย้ายวนมากเลยครับเพื่อนๆ ครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่ด้วยนะครับ ครับ นี่คือข้าวผัดสับปะรดครับ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ครับข้าวผัดสับปะรดของน้องเคนนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆเนาะครับ ที่เป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่ ฝากติดตาม ฝากอยู่นำกันดนๆนะครับ ขอบคุณมากมายครับ จากใจน้องเคนนี่ครับ บ๊ายบายครับ Auf Wiedersehen.